แทนแทน อี พี นี้เราจะพาไปเจอกับร้านลับหลังมศว แรงบันดาลใจทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารไทยตรงนี้
ที่เปิดเนี่ยเพราะว่าเรากลับมาทำอาหารไทยเนี่ยด้วยวิธีการเดิมๆเพราะว่าอยากจะให้เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยไม่มีโอกาสจะได้รู้จัก
แทนแทน อี พี นี้เราจะพาไปเจอกับร้านลับหลังมศว ซึ่งตอนนี้เรายืนกันอยู่ในมศวนะ คณะนวัตกรรมสื่อสารมันจะติดกับคลองแสนแสบ ร้านเนี้ยเรียกว่าเป็นร้านลับ เพราะว่าเราแทบจะไม่เคยเห็นคนรีวิวเลยว่ามีร้านนี้อยู่ เรากำลังเดินเนี่ยมาทางข้างหลังคณะคอสไซมศวประสานมิตร ซึ่งมันก็จะมีทางออกอยู่ตรงนี้ ซึ่งนี่เรากำลังเดินถึงทางออกท่าเรือคลองแสนแสบนะ นี่คือท่าเรือหลังมศว ซึ่งเราก็เดินจากทางท่าเรือมศวมาเลียบคลองประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร เราก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือ อย่างลับดูทางเข้าร้าน นี่แสนสำราญที่แสนแสบ เพราะนี่เราอยู่กันริมคลองแสนแสบ และนี่คือร้านลับแสนสำราญที่เราจะพามาในวันนี้โหดูทางเข้าโหมีซุ้ม ต้นไม้ แล้วนี่เราก็อยู่ที่แสนสำราญที่แสนแสบกับน้าติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านเนี้ยทำไมถึงชื่อแสนสำราญที่แสนแสบ
ตอนคิดชื่อร้านเนี่ยจริงๆก็คิดลำบากมากแล้วเนื่องจากว่าน้าเนี่ยทำร้านอาหารไทยนะก็อยากจะได้ชื่อเป็นไทยๆก็คิดจากว่าการรับประทานเนี่ยนะคะจริงๆต้องบอกว่าเป็นความสุขเป็นความสำราญอย่างหนึ่งแล้วก็เนื่องจากว่าร้านเนี่ยติดริมคลองแสนแสบ
ทำไมถึงมาอยู่ริมคลองแสนแสบครับ
ก็เผอิญว่ามาได้ที่เช่าที่ติดริมคลองแสนแสบอะค่ะ
คือมาเห็นแล้วชอบเลยว่าอยู่ตรงนี้แล้วเป็นน้ำ
ใช่ค่ะใช่คือเนื่องจากชอบน้ำก็คือมีโอกาสถ้าได้มีร้านที่ริมน้ำก็จะดีเลย
ก็เลยเป็นที่มาของแสนสำราญที่แสนแสบตรงนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ถ้านับตั้งแต่วันเปิดวันแรกจริงก็เจ็ดปีแต่ว่าถ้านับถึงว่าเวลาในการที่จะเปิดร้านทำงานจริงๆเนี่ยนะคะก็เรียกว่าน่าจะแค่ สองสาม ปีเพราะเนื่องจากว่าเสียเวลาไปกับการปิดโควิดสัก สามสี่
อ๋อ
ปีที่ผ่านมาค่ะ
โอเค งั้นร้าน operate จริงๆก็คือหลังโควิดนี่เอง
ใช่ค่ะ
แล้วอาหารเป็นอะไรยังไงและแรงบันดาลใจทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารไทยตรงนี้
ที่เปิดเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่น้าแก่มาเนี่ยนะคะน้าก็มองดูอาหารไทยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากจากรสชาติเดิมๆนะคะอาหารเดิมๆอร่อยที่เราเคยกินตอนเด็กๆนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรากลับมา ทำอาหารไทยเนี่ยด้วยวิธีการเดิมๆรสชาติเดิมๆเนี่ยน่าจะดีไหมเพราะว่าอยากจะให้เด็กๆรุ่นหลานนะคะได้รู้ว่าความจริงแล้วอาหารไทยเนี่ยนะคะมันมีมากมายอีกหลายสิบเมนูที่เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยไม่มีโอกาสจะได้รู้จัก
แล้วนั่นติ๊กเป็นเชฟมาก่อนหรือเป็นอะไรถึงอยู่ดีมาเปิดร้านอาหารเอาเมนูโบราณมาทำ
ค่ะก็ต้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้าเนี่ยเป็นคนโบราณเราเกิดมาตอนเด็กเนี่ยเราจะต้องช่วยงานในครัวเมนูที่ได้มาก็เป็นเมนูบ้านตัวเองบ้านเพื่อนๆบ้านป้าน้าอาที่เขาทำอร่อยนะคะ
เอาก็คือเป็นครูพักลักจำ
อย่างเงี้ย เป็นครูพักรักจำเป็นการเรียน
เราไม่ได้ไปเรียนเชฟเชิมหรืออะไรเลย
ไม่ได้เนี่ยก็ต้องอย่างนี้ค่ะก่อนจะเปิดร้านเนี่ยค่ะ
อ๋อไปเรียนมาด้วย
ก็ไปเรียนเพิ่มเติมนะคะอันหนึ่งที่ใช้มากที่สุดในปัจจุบันก็คือการอ่านจากตำราโบราณและโดยเฉพาะหนูจะไม่ทราบเลยว่าหนังสือในงานศพของคนโบราณเนี่ยที่มีบรรจุอาหารที่เป็น
เป็น cookbook
เป็น cookbook เอ่อเหมือนกับเป็นเอ่ออาหาร
Family Recipe ของเขา
ใช่ Family Recipe
แล้วที่เขาไปเจอแบบสมมติอ่ะมีคนเสียไปงานศพได้หนังสืองานศพมาเปิดหนังสืองานศพเสร็จเจอคู่มือตำราอาหาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาลองทำ
แล้วก็ลองลองทำอ่านดูค่ะคืออย่างนี้ค่ะอาหารไทยเนี่ยนะคะมันมีหลักอยู่ง่ายๆเมื่อเราเข้าถึงเข้าใจหลักการของอาหารไทยแล้วเนี่ยนะคะเราจะสามารถอ่านแล้วเข้าใจได้ทุกเมนูเลยว่าที่คนโบราณเขาเขียนไว้เนี่ยถึงเขาจะไม่ได้บอกละเอียดว่าเออหนูต้องใช้อันนั้นกี่ช้อนโต๊ะแต่เราจะเข้าใจหมายความว่าท่านน่ะอยากจะให้เราเนี่ย ปรุงรสไปทางไหนทำอะไรไปยังไงยกตัวอย่างเช่นแกงเขียวหวานเราไม่ได้ทำต้องแกงให้มีรสหวานเนี่ยออกมาอาจจะมีเล็กน้อยความหวานมันของตัวกะทิเนี่ยขึ้นมาพอเรารู้ว่ารสชาติใดเนี่ยมันถูกกำกับด้วยอะไรเนี่ยเราก็จะทำง่ายขึ้นนะคะ
อืม อ๋อแล้วเดี๋ยวเราตามน้าติ๊กเข้าไปในครัวเนี่ยว่าเมนูไทยแท้ authentic เมนูโบราณเนี่ยเขาทำกันยังไงตามไป แล้วเราก็อยู่กับเมนูของแสนสำราญที่แสนแสบร้านลับหลังมศวที่เราเชื่อว่าเด็กมศวหลายคนเองอาจจะยังไม่รู้จักแล้วนี่ก็คือเมนูที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เราเริ่มจากจานนี้กันก่อนเลยนี่คือเมนูที่เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินแล้วเพิ่งเคยเห็นไม่เคยกินอันนี้เรียกว่าเนื้อคั้นเมนูลับของคนโบราณการที่เขาใช้คำว่าเนื้อคั้นเพราะเขาเอาเนื้อไปคั้นกับมะนาวเมนูนี้เห็นเนื้อสุกแบบนี้คือไม่ผ่านการใช้ไฟเลยนี่เราเริ่มเปิดต่อมรับรสกันด้วยเนื้อคั้น อืม โหโคตรแปลกเลยอ่ะมันเหมือนยำเนื้อเลยอ่ะยำเนื้อแบบแซ่บๆอ่ะ ครั้งแรกกินไปพร้อมกันจานต่อมานี่คือทอดมันปลาหมึกเขาปลาหมึกไปทำทอดมันนี่จิ้มแบบอาจารย์นี่นี่เขาก็จิ้มอย่างนี้ทอดมัน อืมโหหนุบเลยอ่ะอาจารย์อร่อยมาก อืม มันไม่เหมือนทอดมันกุ้งหรือทอดมันปลากายที่เคยกินเลยนะเพราะมันมีปลาหมึกเป็นชิ้นๆอ่ะอยู่ในทอดมันแล้วก็เอาไปทอดและนี่คือเมนูชื่อร้านขาดไม่ได้หมูทอดแสนสำราญกับไก่ทอดแสนสำราญนี่คือชื่อร้านเลยเราลองไก่ทอดก่อนเลยนะไก่ทอดนี่จิ้มแจ่วลงไปอย่างนี้ อืมไก่ทอดคือแบบคือความทรงจำในวัยเด็กอะถ้าใครตอนเด็กที่บ้านถ้าไก่ทอดให้กินนะนี่คือเหมือนกินข้าวบ้านเลยอะส่วนนี้เป็นหมูทอดนี่หมูทอดแสนสำราญ โห อารมณ์ประมาณแบบหมูทอดเชียงใหม่อะที่เขากินกับข้าวเหนียวอันนี้แม่งไฮไลท์เลยอะอันนี้คือแบบโคตรต้องสั่งก่อนเราจะข้ามไปถึงโซนข้าวต่างๆเรามากินกับข้าวที่นี่กันบ้างเราลองแกงก่อนเลยนี่คือแกงเขียวหวานเนื้อซึ่งบอกนี่คือสูตรโบราณเลยนี่ ราดข้าวเลยนะ อ่าดูดีป่ะ ใครไม่ชอบหวานโดนแน่นี่เป็นครั้งที่สองนะที่เราเจอเมนูอาหารที่เขาบอกว่าเพราะอาหารไทยแท้แกงเขียวหวานมันจะไม่หวานอ่ะ มาพะโล้นี่คือเมนูสุดยอดที่ร้านนี้อีกอันหนึ่งไข่พะโล้นี่ ไข่พะโล้เน้นๆนี่ ราดข้าวไปนี่เน้นๆเน้นๆนี่ โหนี่มันเป็นหนึ่งในไข่พะโล้ที่แบบอร่อยเบอร์ต้นๆของกรุงเทพได้เลยนะ โหไข่พะโล้แม่งโคตรอร่อยนี่คือสามชั้นนี่นี่ไข่ดูไข่ โหไข่พะโล้โคตรอร่อยเรามาว่านี่อาหารจานเดียวอันนี้คือ signature ที่เราได้รับคำบอกเล่าว่าต้องมากินที่นี่นี่คือข้าวผัดกากหมูใส่เนื้อเค็มนี่โอ้โหเน้นๆไข่แบบสายแซ่บๆนะ มาลองเลยเนี่ยทุกคำตักตรงไหนติดพริก อืม อันนี้โคตรอร่อยโหนี่มัน เอ็ม วี พี ว่ะสุดยอดโคตรกลมกล่อมเค็มมันมี texture ทั้งกรอบของกากหมูแล้วก็เนื้อเค็มที่แบบหนึบนิดนึงแต่อันนี้เชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยเห็นนี่คือข้าวคลุกยำไข่ต้มเคยเห็นยำไข่ต้มใช่ไหมที่เอาไข่ต้มมาผ่าครึ่งแล้วก็ใส่มะนาวใส่หอมใส่พริกข้าวข้าวไข่ยำกับไข่ต้มเนี่ยเป็นก้อนๆเลยแล้วก็พริกขี้หนูสวนโหพริกแม่งเยอะสัตว์ อืม เรากินคู่กับนี้นะ โอ้ เอ็ม วี พี ไม่ถูกเลยนี่แม่งก็ เอ็ม วี พี ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่เขาเป็นไฮไลท์แนะนำนี่ข้าวแหมปูนี่เขาต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่นี่นี่ นี่เราก็ตักน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยนะ นี่ราดไปอย่างนี้ อืม ปลาเหงือ อืมนี่ก็แบบไม่เบาโอ้เยอะมากก้อนๆเน้นๆแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบ อย่างแซ่บอะ และเหมือนเดิม เอ็ม วี พี ของแสนสำราญถ้าให้เลือกว่าถ้ามาที่นี่จะต้องกินอะไรบ้างห้ามพลาดเลยคือนี่ต้องสั่งเด็ดขาดข้าวผัดกากหมูเนื้อเค็มและนี่คือโอ้โหโคตร เอ็ม วี พี ข้าวยำไข่ต้มหมูทอดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอันนี้คือต้องสั่งส่วนใครที่แบบเอ้ยอยากได้สายกับข้าวขอให้ เอ็ม วี พี สองตัวแล้วกันหนึ่งคือไข่พะโล้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกับสองคือหมูทอดแสนสำราญหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนี่คือแบบสุดยอด เอ็ม วี พี ของแสนสำราญที่แสนแสบแล้วเราปิดท้ายกันก่อนจากกันไปกับเมนูที่มีคนแนะนำมาว่ามาที่นี่ต้องลองส่วนตัวไม่เคยลองเพราะว่าเมนูนี้หมอตีตายนี่คือข้าวเหนียวกะทิทุเรียน
No! God, please, no! No! No!
ถึงว่าเขาบอกว่าให้มากินอ่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ iTAN TV แล้วนี่อยู่ในช่องใหม่กับรายการแท่นแทนนี่คือร้านลับหลังมศวสวัสดีลาก่อนสวัสดีครับ มีมีสนใจโฆษณาติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก ห้า สี่ สอง สี่ สอง